Lady Gaga และ Bruno Mars ร่วมงานกันเป็นครั้งแรกในเพลง Die With A Smile
Wherever you go, that's where I follow.
สิ้นสุดการรอคอยแล้วครับสำหรับการร่วมงานกันเป็นครั้งแรกของ Lady Gaga และ Bruno Mars ในซิงเกิล Die With A Smile ที่ปล่อยออกมาทั้งตัวเพลงให้ฟังและมิวสิกวิดีโอให้ชมกันเรียบร้อยแล้วครับสำหรับมิวสิกวิดีโอนะครับมีธีมเป็นแนวคันทรียุค 70 ครับแต่ตัวเพลงเองเป็นแนวบัลลาดโซลคล้ายกับโปรเจกต์ Silk Sonic ของ Bruno Mars ในปี 2021 ด้วยเสียงร้องที่ทรงพลังคอรัสที่ยิ่งใหญ่กีตาร์ที่เล่นกันแบบเบาๆและท่อนคอรัสในตอนจบครับโดย Bruno Mars รับผิดชอบการร้องในท่อนแรกครับส่วน Lady Gaga ร้องในท่อนที่ 2 หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ประสานเสียงกันอย่างลงตัวครับ
If the world was ending, I wanna be next to you.
ประกอบกับภาพในมิวสิกวิดีโอที่ทำออกมาคล้ายๆกับรายการโทรทัศน์จากยุค 70 ครับ นักดนตรีทุกคนเนี่ยสวมชุดสูทสีฟ้าอ่อนกับเสื้อเชิ้ตสีแดงครับ Lady Gaga มีทรงผมทรงสูงเหมือนดอลลี่พาร์ตัน ในขณะที่ Bruno Mars ใส่หมวกคาวบอยสีขาวและดีดกีตาร์ไฟฟ้าวินเทจครับ ตามข่าวรายงานว่า collaboration ครั้งนี้นะครับเริ่มจากฝั่งของ Bruno Mars ก่อนครับ พอ Lady Gaga ได้ฟังเพลงครั้งแรกเนี่ยเธอก็ชอบมากๆครับและยอมรับความสามารถทางดนตรีและวิสัยทัศน์ของ Bruno Mars ที่เหนือชั้นจริงๆครับส่วน Bruno Mars เองก็เอ่ยปากชม Lady Gaga ว่าเป็นไอคอนและทำให้เพลงดังกล่าวเนี่ยมีความพิเศษมากยิ่งขึ้นครับ ทันทีที่ปล่อยออกมานะครับ Die With A Smile ก็ขึ้นอันดับ 1 Worldwide iTunes Sales Chart ภายใน 24 ชั่วโมงแรกครับ นอกจากนั้นยังขึ้นอันดับ 1 ใน 33 ประเทศ รวมถึงออสเตรเลีย เม็กซิโก แคนาดา บราซิล ฝรั่งเศส สหราชอาณาจักร อิตาลี เยอรมนี สวีเดน รวมถึงในตลาดอื่นๆครับ เช่นญี่ปุ่น แอฟริกาใต้ โปรตุเกส ซาอุดิอาระเบีย ประเทศไทย และสเปน เพลงนี้ยังติดอันดับท็อป 10 อีกด้วยครับ ส่วนยอดสตรีมก็สูงขึ้นไปติดอันดับ 10 ของ Spotify ทันทีครับ
Party was over and our time on earth.
นอกจากผลงานเพลงใหม่แล้วนะครับ ผลงานการแสดงล่าสุดของ Lady Gaga ก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆครับ โดยล่าสุดนะครับฟรานซิสไมเลอร์ Casting Director ของหนัง Joker Folie à Deux ให้ข่าวว่าสำหรับการคัดเลือกนักแสดงในบทดังกล่าว Lady Gaga ไม่ใช่ตัวเลือกแรกด้วยซ้ำไปครับ แม้จะยอมรับว่า Lady Gaga เนี่ยแสดง A Star Is Born ได้ดีมากๆ แต่ก็ยังคงไม่ค่อยมั่นใจครับ เพราะบทหนักๆ อย่างการรับบทเป็นฮาร์ลีควินในหนังที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดเรื่องนี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Lady Gaga จะรับมือไหวหรือเปล่าครับแต่สุดท้ายเป็นตัวผู้กำกับอย่างท็อดด์ฟิลิปครับที่เป็นคนฟันธงชี้ขาดว่าบทนี้ต้อง Lady Gaga เท่านั้นครับ ดังนั้นในหนังเรื่อง Joker Folie à Deux ก็เลยมาลงตัวที่คู่ของวาควินฟินิกซ์และ Lady Gaga นั่นเองครับ